แล้วถนนเส้นนี้ครับผมให้คำนิยามว่า Korea Town นะครับแห่งโตเกียว shinokubo นั่นเองครับพวกตุ๊กตุนคินนิคุแมนพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความต้องการในประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะมีพวกนักสะสมอยู่ ดูดิครั้งเดียวได้อะทำไมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้อะเหรียญเดียวอะและครั้งแรกในชีวิต ปกติเล่นตู้คีบไม่เคยได้เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่โอคุโบะครับอยู่ตรงจุดที่ติดกับ Shinjuku เลย กำลังจะเดินไปหาอะไรกินที่โอคุโบะโอคุโบะตรงนี้เนี่ยมัน เหมือนเป็น Korea Town นะผมว่าเพราะว่ามีร้านอาหารเกาหลีแล้วก็มีคนเกาหลีอยู่เยอะมากนะครับวันนี้ว่าจะ ไปกินอาหารเกาหลีแต่ไม่รู้ว่าจะได้เมนูอะไรเดี๋ยวลองไปดูกันบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้าง ว่า Korea Town ใน ญี่ปุ่นเป็นยังไง เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับ มีแต่ร้านอาหารเกาหลีเต็มไปหมดเลย ยืดสุดยืดสุด โคตรอร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยจริงว่ะ ไก่ทอดจิ้มชีส อิ่มมากครับตอนนี้ต้องถือว่าอร่อยมากเมนูที่นี่ใช้ได้เลยแป้งนานผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะโคตรเด็ดเลยแล้วก็พวกไก่ชีสอ่ะ ซอสไก่นี่ที่สุดและพีคก็คือเฟรนช์ฟรายจิ้มกับน้ำจิ้มแม่ประนอมครับน้ำจิ้มไก่เด็ดจริงอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อของหวานกันครับอ่ะถึงแล้วครับผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะร้านอยู่ตรงข้ามกัน โคตรใกล้อ่ะเอาไหนดีอ่ะเดี๋ยวไปดูเมนูสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลางแสดงว่าต้องเด็ดไป นี่ครับเมนูที่เราสั่งไปแต่จริงๆแล้วมีอีกหลายเมนูเลยนะ นั่งจากร้านนู้นยังไม่หายครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหลายๆคนบอกว่ากระเพาะของคาวกับของหวานแยกกัน โอ้โห ดูดิ ข้างในเป็นอย่างเงี้ย อร่อยอ่ะ แต่บอกคำเดียวเลยว่า อ้วนแน่ เฮ้ย ข้างล่างมันเป็นแบบ เค้กนะ ไป นี่เกิดปรากฏการณ์อะไรก็ไม่รู้ดูดิ ดูร้านนี้ดิ คนโคตรเยอะอะต่อคิวอะ ร้านของหวานนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคนโคตรเยอะเลย นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นถนนเส้นหลักของ โอคุโบะตรงนี้นะ ก็ มีร้านเกาหลีเพียบ ทั้งเส้นเลยมีซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีด้วย เดี๋ยวลอง ไปเดินดูเล่นๆ จนถึงสถานีกันครับ เพียบเลยอ่ะ นี่ถึงขั้นว่าเมียงดงเลยนะใช่ไหม เมียงดงเลยนะ ว่าแต่ทริปหน้าไปไหนดี ยังไงก็ส่งข้อความมาบอกกันเยอะๆนะครับ เราจะได้ออกเดินทางแล้วก็ไปลุยกันอีก บรรยากาศกลางวันนี่คึกคักเลยนะ แถวนี้คนเกาหลีอยู่เยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเกาหลีนอกจากอาหารแล้วก็คือ เครื่องสำอางนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีพวก pop star ไอดอลต่างๆ แล้วถนนเส้นนี้ครับผมให้คำนิยามว่า Korea Town นะครับแห่งโตเกียว shinokubo นั่นเอง ถ้าใครมีโอกาสอยากแวะมาอัปเดตเทรนด์ของเกาหลีที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็แวะมาที่ shinokubo แต่เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Nakano Broadway ครับ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยถ้าซื้อของเล่น คิดถึงที่ไหนอากิฮาบาระใช่ไหมแต่ว่ามันมีอีกที่หนึ่งครับ นั่นก็คือ Nakano Broadway ไปกันครับ ถึงแล้วครับ Nakano Broadway แต่ตอนนี้ผมอาจจะสภาพไม่เต็มร้อย ตั้งแต่มานะ แปะกอเอียะที่หลังไป หลายวัน ตอนนี้ขากระเพกแล้วครับ เอ็นอักเสบ ก็ไปแปะ รักษาเอ็นไปอีกครับผมตอนนี้ แต่ไม่เป็นไร เราต้องลุยครับ ไปให้สุด สักชุดไหมครับ อยู่แถวนี้อุ่นใจ มีฮีโร่มาพิทักษ์ศัตรู ก็เป็นตึกของเล่นทั้งตึกอะ เนาะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงอะ แต่มันแบ่งโซนมั้ง โซนนี้เป็นพวกหนังสือการ์ตูน เพราะฉะนั้นเราต้องลงไปชั้น2จริงๆด้วยไปะเราอย่าฝืนเราอย่าฝืน Mandarake เนี่ยเขาจะเป็นที่ที่ขายพวก ของเล่นมือสองใช่ไหมตรงเนี้ย คือตรงที่เราสามารถเอาของเล่นของเราอ่ะมาขายได้เว้ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่เล่นแล้วอ่ะเนี่ยหรือหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย Sell your item here โอ้ยกองทัพเซย่า โอ้ยตัวนี้แจ๋วว่ะ ดูดิ เป็นแบบแท่น รวมเทพในเซนเซย่า ยืนเท่เลยอ่ะ อันนี้เป็น Toy Story หมดเลย เอ้าแก้วนี้วันนั้นเห็นอยู่ใน Disney Store ขายแล้วเหรอ ซื้อมาแล้วขายแล้วเหรอ เฮ้ยแก๊งดิสนีย์ครับแก๊งดิสนีย์ เสียงโดนัลด์ดักกลับมา พี่เลี้ยงของพินอคคิโอ ทิงเกอร์เบล ไอตัวนี้แพงกว่าเยอะเนี่ย 2,300 นี่ 1,300 300เองอะพวงกุญแจ ลูแปง ตัวนี้เจ๋งอยู่นะดูดิ มันเอาไปรวมกันหมดเลยรวมร่าง หมูเป็นขากับไดโนเสาร์เป็นขา เฮ้ย ชินจัง หนูจะอยู่ทุกที่ไม่ได้นะลูก โห เซตนี้อยากได้มานานแล้วเนี่ย เห็นนั้นไหมครับ แมวผีดิบ โคตรแจ่ม โอ้ย คอลเลกชันนี้ดูแปลกดีนะ นี่ดูเสื้อดิ เสื้อก็สวย ตัวละ 4,400 เยน นี่ครับการ์ตูน Pink Panther ดู character เขาหน่อย สวยอยู่ คลาสสิกด้วย เนี่ยที่อยากได้ คีทาโร่ และแล้วในที่สุดหลังจากที่เราขึ้นผิดชั้นครับ ไปชั้น 3 เดินลงมาชั้น 2 นี่ Mandarake จริงๆมันก็แบ่งหมดเลย มันจะเป็นแบบ ธรรมดาแบบ special แล้วมันก็จะแบ่งเป็นตัวเลขตัวเลขไป มันก็จะ คัดว่าแต่ละที่ขายอะไรประมาณนี้ โอ้ตัวนี้อย่างเท่เลยอะ 40,000น่ะ ไม่เคยเห็นแบบอุลตร้าแมนที่เป็นหน้าคนแบบนี้อ่ะ ก็อดซิลล่า สัตว์ประหลาด โอ้ยอันนี้แจ๋วอ่ะ ต้องมีเสาครับ ไม่มีเสาไง ยืนไม่ได้ครับ ล้มดิ เป็น art toy นะตรงนี้ นี่จ้ากล่องละ 60,000 กว่าจ้า โอ้ยตัวนี้ 55,000 นี่หว่า คิดว่า 5,500 สวยจัด 66,000 ตัวนี้สวยจัด มองราคาผิด สะดุ้งตกใจไปหนึ่งที ที่นี่นอกจากของเล่นแล้วนะครับ นอกจากของเล่นแล้วก็ยังมีพวกเกมเก่าด้วย โคตรเจ๋งครับอันนี้ น่าจะเป็นเครื่อง Super Famicom อุ๊ยการ์ตูนโปรดผม มีเป็นเกมการ์ตูนโปรดผม คีทาโร่ครับ ใครซื้อไปกลัวไม่มีเครื่องเล่นครับ มี Play Neo Geo Mini Nintendo นี่ที่เราเห็นนะครับ เกม Mickey and Donald ตอนเด็กๆผมเคยมีด้วยนะ เป็นการดับเพลิงที่ตึกที่ไฟไหม้นะครับ สนุกมาก แต่ตอนนี้ดูราคาสิ 38,500 เยน 10,000 กว่าบาท ของผมน่าจะพังเป็นซากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยมีเกมอันปังแมนเนี่ย 2,000 กว่า นอกจากที่นี่จะมีของเล่นแล้วนะครับ ยังมีพวกของเก่าด้วย โคตรเจ๋งอ่ะ บอกเลยตรงเนี้ย ชอบมากเลย สายกล้องเก่ากล้องโบราณก็มา ราคาก็แล้วแต่ตัวนะ บางตัวก็ 3,600 บางตัวก็ 48,000 แม่นไหม ทำไมกูเด๋ออย่างนี้วะ ขออีกทีนึงไม่ได้กลับบ้านอะ ไกลไป เอาใกล้ๆพอ ไม่ได้ลุ้นอะไรเขาเลยอะ แม่งอะไรวะ เสียดายตังค์ไหมเนี่ยเล่นก็ไม่เคยได้เขาเลย ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไป นี่ใครเคยเห็นหน้าคินิคุแมนกันบ้างครับ ตัวละ10,000 เยนกับ 13,500 เยนนะครับชุดคนละสีกันนิดเดียว เนี่ยเราก็จะเห็นแค่ปากเนี่ย กรามโคตรเท่เลยอะ แต่สวยจริงว่ะ สวยจนอยากได้เลย นี่ครับพวกตุ๊กตุนคินิคุแมนพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ความต้องการในประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะมีพวกนักสะสมอยู่นะแล้วก็ เวลามองรวมๆเนี่ยมองลงไปข้างล่างแบบไม่ต้องเจาะ เราจะรู้สึกเหมือน ก้อนไขมันที่อยู่ในบาร์บีคอนปะ ที่เอามาทำให้กระทะมันไม่ติดอ่ะ <laughs> เสียงดังอีกแล้วกู แต่สวยแต่สวยอันนี้สวยจริงบอกเลยสวยจริงผมกำลังเปิดดูที่ราคาที่น้องชายเคยส่งมาให้ อ๋อกล่องพวกนี้ที่ประเทศไทยกล่องละ600 บาท แต่ที่นี่1,000 กว่าบาทนะครับก็ 4,400 เยน นี้ผมบอกเลยโคตรเจ๋งตั้งแต่คินิคุแมนข้างหน้าไอ้ตุ๊กตุนตัวเล็กๆอ่ะที่เป็นยางๆอ่ะตอนนี้ฮิตมากแล้วผมก็ชอบมากด้วยนะครับอาจจะคนอื่นอาจจะไม่ฮิตก็ได้แต่ผมฮิตแน่นอน แล้วก็มี หน้ากากมวยปล้ำนะครับที่ร้านนี้เยอะมากแล้วก็อีกหนึ่งการ์ตูนที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือเรื่องคีทาโร่นั่นเองนะครับผมหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้ไปบ้านต้นกำเนิดของคีทาโร่ที่โทโตรินะ อยากไปมากแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ สุดจริง อันนี้สุด ดูดิครั้งเดียวได้อะทำไมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้อะเหรียญเดียวอะและครั้งแรกในชีวิต ปกติเล่นตู้คีบไม่เคยได้เลยครั้งแรกที่มาเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วได้เลยนะ สุดยอดว่ะ บู ไปเลยแบบไม่รีรอ ลงมาแบบสวยๆ ลงมาแบบสวยๆ ยกขึ้นมาไอ้หนู ล่วงลงไปอีกแล้ว เลิกดีกว่าสถิติเสียแล้ว ลงมานั่งเยาะเย้ยกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย กลับห้องแล้ว โอเค วัน <laughs> นี่ อยากลองครับ อิจิบังคุจิ ดูซิว่าจะได้อะไร ครั้งแรกในชีวิตนะ ไม่ โอเค ไม่กล้ามองเลยว่ะ อะไรอ่ะ ไอ้ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ อี ไม่กล้ามองเลย แต่อีรู้เลยว่าอยู่โคตรล่างเลยอะน่าจะเป็นแบบพวกประมาณแบบ ผ้าเช็ดน้ำตาตามเกลือ แล้วครับ อิจิบังกุจิครั้งแรกของผมครับ ก็ได้แฟ้ม <laughs> หนักกว่าผ้าอีกเอาจริง ไม่เป็นไรลองดูขำๆไป กลับไปนอน